ในบรรดาวายร้ายจากแฟรนไชส์ Transformers Shockwave จัดเป็นหนึ่งในวายร้ายของแฟรนไชส์ที่ถูกนำเสนอในฐานะวายร้ายระดับสูงสุดที่เต็มไปด้วยความน่ากลัว แยบยล มากด้วยแผนการ แต่ไม่ใช่สำหรับในโลกภาพยนตร์ และไม่ใช่สำหรับในซีรีส์แอนิเมชัน Transformers ด้วย วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในสื่อ Transformers ที่มอบบทบาทสุดยอดวายร้ายให้กับ Shockwave คอมิก IDW 2005 เรื่องราวของคอมิก IDW 2005 ถือว่าเป็นสื่อที่มอบเรื่องราวให้กับ Shockwave ต่างจากสื่ออื่นๆที่เคยมีมา ซึ่งในปัจจุบันก็ยังไม่มีสื่อไหนสามารถทำแบบนี้ได้ โดยการเล่าเรื่องราวตั้งแต่ต้นกำเนิดถึงอดีตความเป็นมาของ Shockwave ในจักรวาลนี้ที่แปลกใหม่และไม่เคยมีสื่อ Transformers เรื่องไหนทำมาก่อน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในยุคทองของไซเบอร์ทรอนเมื่อ 6 ล้านปีก่อน หุ่นยนต์หนุ่มไฟแรงที่มีชื่อว่า Shockwave นักเรียนหัวกะทิของยอดนักวิทยาศาสตร์จีอักซัส ตัว Shockwave ในอดีตก็เหมือนหุ่นยนต์ทั่วไป มีตาสองดวง มือสองข้าง สามารถพูดคุยหัวเราะ มีความรู้สึกเหมือนเช่นหุ่นทั่วไปได้ โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่มีวันรู้ว่าเหตุการณ์ที่จะพลิกผันชีวิตกำลังจะมาถึงในไม่ช้า การเพิ่มทวีคูณของประชากรไซเบอร์ทรอนทำให้ Shockwave กังวลถึงการขาดแคลนแหล่งพลังงานเอเนอร์จอนที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เขาได้ใช้แรงบันดาลใจจากการศึกษาคำทำนายดาร์คไซเบอร์ทรอน คำทำนายวันสิ้นโลกของไซเบอร์ทรอนที่เล่ามาแต่โบราณทำการทดลองเพื่อหาแหล่งพลังงานใหม่ โดยเป็นแหล่งพลังงานที่สามารถฟื้นฟูตนเองได้ เพื่อหวังช่วยเหลือไซเบอร์ทรอนจากการขาดแคลนพลังงานในอนาคต หากแต่การทดลองของเขาก็หยุดชะงักลง ด้วยการต่อสู้ของโอเมก้าซูพรีมที่เข้ามาปราบปรามมอนสตัคเตอร์หุ่นคอมไบเนอร์รวมร่างตนแรกที่เจียซัสสร้างขึ้น ผลจากการต่อสู้ทำให้เมืองคิตตันซิตี้อันเป็นสถานที่ที่ Shockwave ใช้ทำการทดลองถูกทำลายลง ส่วนจีอักซัสผู้เป็นอาจารย์ได้ออกเดินทางออกจากไซเบอร์ทรอนไปพร้อมกับโนวาพามการเดินทางของโนวาพามทำให้พวกเขาได้ไปติดอยู่ใน Dead Universe จักรวาลที่ตายแล้ว และไม่มีใครพบเห็นพวกเขาอีกเลยนานนับหลายล้านปี ยุคสมัยของไซเบอร์ทรอนดำเนินต่อไป ภายใต้การนำของโนมินัสพาม พามคนใหม่ Shockwave ได้เริ่มผันตัวเข้าสู่เส้นทางการเมืองในสภา ในฐานะวุฒิสภา Shockwave หากแต่สังคมและกฎระเบียบใหม่ที่รัฐบาลโนมินัสบัญญัติขึ้น ได้สร้างความเหลื่อมล้ำ การแบ่งแยกชนชั้น และความเสื่อมทรามทางสังคมแก่ประชาชนไซเบอร์ทรอน Shockwave ได้ก่อตั้งสถาบัน Jiaxus Academy of Advanced Technology ขึ้น ที่คอยฝึกสอนและช่วยเหลือเหล่าทรานส์ฟอร์เมอร์ที่เกิดมาพร้อมพรสวรรค์พิเศษ ซึ่งพวกเขาเป็นที่ถูกรังเกียจจากสังคม เพื่อให้ทรานส์ฟอร์เมอร์เหล่านี้สามารถเรียนรู้ทักษะการใช้พลังพิเศษ เพื่อปรับตัวใช้ชีวิตในสังคมได้ วันหนึ่ง Shockwave ได้พบกับนายตำรวจหนุ่มที่เข้ามาในสภาที่มีชื่อว่าโอไลออนแพ็คเขาได้เข้ามาเรียกร้องและแจ้งถึงความเสื่อมทรามการทุจริตภายในองค์กรให้สภาได้รับรู้ ก่อนจะถูกคุมตัวออกไป ความจริงแล้วโอไลออนเองก็เพิ่งถูกลอบทำร้ายมา โดยคนของทางสภาที่บุกเข้าไปทำร้ายโอไลออนถึงในสถานีตำรวจ และได้สังหารลูกน้องของโอไลออนแพ็คไปในเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ทำให้โอไลออนเข้ามาที่สภาเพื่อหวังเรียกร้องให้นักการเมืองภายในได้รับรู้ Shockwave ที่มองเห็นถึงสปิริตที่ต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมในตัวของโอไลออน เขาได้เข้าหาโอไลออนแล้วสร้างช่องบรรจุ Matrix of Leadership ไว้บนอกให้กับโอไลออน เพื่อที่สักวันโอไลออนแพ็คอาจนำพาไซเบอร์ทรอนให้หลุดพ้นจากยุคของความเสื่อมทรามได้ ความสัมพันธ์ระหว่างวุฒิสภาหนุ่มไฟแรงกับนายตำรวจหนุ่มได้เริ่มต้นขึ้น พวกเขาได้กลายเป็นคนรู้จักที่มีอุดมการณ์ร่วมกันในความต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมไซเบอร์ทรอนให้ดีขึ้น และมักติดต่อหากันอยู่บ่อยครั้ง กระทั่งวันชะตาพลิกผันได้มาถึง Shockwave ได้ช่วยเหลือโอไลออนกับแรชเชตในการช่วยไขคดีการตายของโนมินัสพามจนพบว่าโนมินัสถูกสังหารโดยคนของรัฐบาล เพื่อผลักดันให้เซนติเนลก้าวเข้าสู่ตำแหน่ง Prime คนต่อไป อีกทั้ง Matrix ที่อยู่กับโนมินัสพามยังเป็นของปลอมอีกด้วย ทางสภาได้ติดตั้ง Matrix ปลอมที่บรรจุระเบิดไว้บนศพของโนมินัสพามเพื่อหวังจุดระเบิดและป้ายความผิดให้กับกลุ่มดิเซปติคอนกลุ่มคณะปฏิวัติที่เรียกร้องความเปลี่ยนแปลงทางสังคม โอไลออนได้จัดทีมลอบนำ Matrix ปลอมออกจากศพของโนมินัสขณะที่วุฒิสภา Shockwave ผู้ที่ให้ข้อมูลได้อยู่ภายใต้การคุ้มกันของโรเลอร์คนสนิทของโอไลออน สถานการณ์เป็นไปอย่างราบรื่น โอไลออนได้ทำการกู้ระเบิดที่ติดตั้งอยู่ใน Matrix ปลอมออกมาได้ แต่ไม่ใช่กับวุฒิสภา Shockwave คนของทางสภาได้บุกมายัง safe house และจับโรเลอร์เป็นตัวประกัน เพื่อแลกกับการให้โอไลออนส่งตัว Shockwave ให้กับพวกเขา เป้าหมายของทางสภาคือการกำจัด Shockwave วุฒิสภาที่เป็นก้างขวางคอออกไปจากสายตา โอไลออนไม่ยอมส่งตัววุฒิสภาให้ แต่ Shockwave เลือกที่จะไปกับกลุ่มผู้ร้ายเพื่อแลกชีวิตของเขากับโรเลอร์ พร้อมทิ้งคำพูดสุดท้ายบอกกับโอไลออนให้จดจำเขาไว้ในแบบที่เขาเคยเป็น แล้วกับวุฒิสภารู้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ก่อนที่ทั้งสองจะไม่ได้พบกันอีก หลังเหตุการณ์นั้นโอไลออนออกตามหา Shockwave ในทุกๆที่ที่เขาหาพบ ทุกสถานบำรุง ทุกแหล่งพยาบาล เขาพลิกแผ่นดินหาวุฒิสภา Shockwave ที่ไม่มีผู้ใดรู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงกันแน่ ขณะเดียวกันที่สถาบันแห่งหนึ่งบนไซเบอร์ทรอนสองนักวิทยาศาสตร์ได้ทำการถอดดัดแปลงร่างกายของ Shockwave ตามพิธีเอ็มพูราตาอันเป็นการลงโทษของไซเบอร์ทรอนที่เปลี่ยนศีรษะและมือของผู้กระทำผิดให้เป็นหัวโมโนอายและมือแบบเล็บตะขอ พร้อมกับทำการ Shadow Play การจัดการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพให้กับหุ่นยนต์ใหม่ โดยลบบุคลิกภาพเดิมของ Shockwave ออก แล้วเปลี่ยนจากนักการเมืองที่รู้ผิดชอบชั่วดีสู่นักการเมืองผู้เย็นชาไร้ซึ่งความรู้สึกทั้งปวงขับเคลื่อนด้วยตรรกะเหตุผลและผลประโยชน์ส่วนตัวที่จะยอมทำทุกวิถีทางตามการชั่งน้ำหนักเหตุผล โดยไม่สนผิดชอบชั่วดีใดๆทั้งสิ้นเพียงเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของตนเองเท่านั้น และนั่นเองจะเป็นวันกำเนิดปีศาจร้ายที่จะกลายเป็นภัยคุกคามต่อไซเบอร์ทรอนในอนาคต หลังได้รับการปล่อยตัว Shockwave ได้ตัดสัมพันธ์กับโอไลออนและบอกให้โอไลออนเลิกหวังที่จะช่วยเหลือเขาได้แล้ว ทั้งรับข้อเสนอจากเมกาทรอนที่ต้องการให้ Shockwave สร้างหุ่นรวมร่างคอมไบเนอร์ให้แลกกับการที่เมกาทรอนจะมอบห้องทดลองให้กับ Shockwave แน่นอนว่าพอชั่งน้ำหนักดูแล้ว มันก็เป็นข้อเสนอที่สมน้ำสมเนื้อ Shockwave เริ่มทำการทดลองสังเวยชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปมากมาย โดยไม่รู้สึกผิดชอบชั่วดีใดๆทั้งสิ้น ภายใต้เส้นทางแห่งดีเซปติคอนที่เขาเลือก ต่อมาเมกาทรอนได้มอบมือและอาวุธให้กับ Shockwave ให้เขาได้เลือกปรับแต่งมือของตนเองแทนมือกรงเล็บ เพื่อเตรียมพร้อมก่อนเมกาทรอนจะเปิดฉากต่อสู้กับทางรัฐบาล Shockwave ได้เลือกเปลี่ยนเป็นมือแบบนิ้วมือหนึ่งข้าง และอีกข้างได้เปลี่ยนเป็นปืนลำแสงเพื่อใช้ในการต่อสู้สำหรับสงครามที่จะเกิดขึ้น อันเป็นเหตุการณ์ให้เซนติเนลพรามพ่ายแพ้และถูกฆ่าในการต่อสู้กับเมกาทรอน และเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปหลังสงครามไซเบอร์ทรอนระหว่างออโตบอทกับดีเซปติคอนปะทุขึ้น และโอไลออนที่ได้กลายเป็นออปติมัสพราม Shockwave ได้ทำการทดลองในโครงการ Regenesis ที่สานต่อการวิจัยการพัฒนาพลังงานที่สามารถฟื้นฟูตนเองได้จากคราวก่อน เขาได้ส่งแร่รูปแบบต่างๆ ไปยังดาวเคราะห์อันไกลโพ้นคล้ายกับการหว่านเมล็ดพันธุ์ไปตามดาวต่างๆ เพื่อแก้ปัญหาพลังงานเอเนจอนที่เริ่มขาดแคลนบนไซเบอร์ทรอน แต่หนนี้ไม่ใช่เพื่อช่วยเหลือผู้คน หากแต่เป็นการทำเพื่อสนองความอยากรู้ของเขาเอง หนึ่งในแร่ที่เขาหว่านไปคือแร่ที่ 2 ที่มีคุณสมบัติในการมอบความตาย และแร่ที่ 14 ที่มีความสามารถในการฟื้นฟูสภาพเมืองหรือทรานส์ฟอร์เมอร์ที่บาดเจ็บให้กลับมาเป็นปกติได้ เวลาได้ดำเนินผ่านไปหลายแสนปี จนมาถึงช่วงประมาณปี 2005 ที่ Shockwave ได้ถูกจับขังในคุกกาลัดนาย โดยถูกถอดแยกส่วนร่างกายไว้ แต่เขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากโอเวอร์ลอร์ดดีเซปติคอนที่มีแนวคิดหัวขบถต่อเมกาทรอนเพื่อแลกกับการให้ Shockwave กำจัดไวรัสที่ฝังอยู่ในตัวของโอเวอร์ลอร์ดหลังออกจากคุก Shockwave ได้ทำการสร้างร่างกายใหม่ให้กับเมกาทรอนที่เสียหายหลังจบเหตุการณ์ในคอมิก All Hail Megatron Shockwave ได้ทำการติดตั้งระบบสร้างสะพานอวกาศไว้ในตัวของเมกาทรอนทำให้เมกาทรอนสามารถเปิดใช้งานสะพานอวกาศได้ตามที่เขาต้องการ หลังการกลับมาของเมกาทรอนในร่างใหม่ที่ได้เข้าต่อสู้กับการลุกรานไซเบอร์ทรอนของกาวาตอน ซึ่งกาวาตอนในฉบับคอมิก IDW นี้จะถูกนำเสนอให้เป็นคนละตัวกับเมกาทรอนไม่ใช่ร่างอัปเกรดแบบใน movie 1986 เหมือนที่เราเข้าใจกันแต่อย่างใด ซึ่งกาวาตอนเองก็เป็นลูกน้องของโนวาพามที่เดินทางมาจากเดดยูนิเวิร์สโดยที่พวกเขามีแผนการในการที่จะพิชิตจักรวาลแห่งความเป็นแต่ก็ถูกขัดขวางไว้ได้ในช่วงคอมิก The Transformer ปี 2009 ผลลัพธ์จากการต่อสู้ในครั้งนั้นทำให้กาวาตอนถูกส่งกลับไปยังเดดยูนิเวิร์สขณะที่ออโตบอทก็ได้ต้อนรับกลุ่มผู้อพยพชาวไซเบอร์ทรอนที่กลับมาตั้งถิ่นฐานใหม่ และสำหรับดีเซปติคอนพวกเขายังคงไม่สามารถที่จะพิชิตไซเบอร์ทรอนได้ทำให้ Shockwave ได้เลือกที่จะดำเนินแผนการตนเอง หลังจากเห็นสงครามที่ไม่มีวันจบสิ้นมากว่าหลายล้านปี และความล้มเหลวของเมกาทรอน Shockwave ได้ทิ้งทัพดีเซปติคอนหลังเมกาทรอนถูกจับกุมตัว แล้วกลับไปที่เมืองคริสตัลซิตี้เพื่อเริ่มต้นแผนการของเขาเอง Shockwave ได้แอบติดต่อกับจีอักซัสอาจารย์ของเขาที่ควรจะหายตัวไปนานแล้ว และได้ปะทะกับซาวเวฟกับพวกสมุนเคฟคาสเซิลที่คริสตัลซิตี้การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดและมีผู้บาดเจ็บเสียชีวิต แต่ผลของแร่ที่ 14 ที่ Shockwave วิจัยในคริสตัลซิตี้ทำให้การต่อสู้กลายเป็นการฟื้นคืนชีพวนเรื่อยไปไม่มีวันจบสิ้นแทนจนซาวเวฟได้ตัดสินใจล่าถอยออกไป แล้วจับมือเป็นพันธมิตรกับออโตบอทเพื่อเตือนถึงภัยร้ายที่กำลังคืบคลานเข้ามา อีกทั้งไททันขนาดยักษ์ที่มีชื่อว่าควินเทสซาไททันที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับควินตัสพามในอดีต ได้ถูกวาร์ปมายังไซเบอร์ทรอนที่เมืองคริสตัลซิตี้ตามแผนการของ Shockwave พลังของแร่ที่ 14 ที่มีพลังในการฟื้นฟูสภาพกับพลังของแร่ที่ 2 ที่มอบความตาย ได้รวมเข้าไปในตัวของควินเทสซาเปลี่ยนไททันมหึมาให้กลายเป็นไททันซอมบี้ที่มีชื่อว่าเนโคไททันที่ทำตามคำสั่งของ Shockwave และได้เข้าทำลายเมืองทำให้ Shockwave สามารถติดต่อกับโนวาพามและกาวาตอนที่อยู่ในเดดยูนิเวิร์สได้ แล้วตัดสินใจช่วยเหลือโนวาพามในการพิชิตจักรวาลแห่งความเป็นอีกครั้ง Shockwave ยังได้ตัวของเมกาทรอนที่ถูกออโตบอทคุมตัวมาไว้ในกำมือ ระบบสร้างสะพานอวกาศที่ Shockwave เคยติดตั้งไว้ในตัวของเมกาทรอนคือสิ่งที่เขาต้องการในการใช้นำโนวาพามและกาวาตอนกลับมายังไซเบอร์ทรอนอีกครั้ง แต่ก็ถูกขัดขวางด้วยการมาของบัมเบิลบีที่ผนึกกำลังร่วมกับซาวเวฟที่เข้ามาช่วยเหลือเมกาทรอนทำให้มีเพียงกาวาตอนคนเดียวเท่านั้นที่ออกมาจากเดดยูนิเวิร์สได้กาวาตอนได้ฉีกร่างของเมกาทรอนออกเป็น2ส่วน ขณะที่โนวาพามยังติดอยู่ที่เดดยูนิเวิร์สและเผชิญหน้ากับออปติมัสพรามที่เดินทางไปที่นั่น บัมเบิลบีได้ช่วยพาร่างของเมกาทรอนที่ถูกฉีกขาดเป็น2ส่วนออกมา ความที่เมกาทรอนจัดเป็นไซเบอร์ทรเนียนที่มีร่างกายแข็งแกร่งทำให้เขาสามารถทนพิษบาดแผลนี้ได้ท่ามกลางสถานการณ์อันตึงเครียด บ้านเมืองได้ถูกทำลายโดยเนโคไททันและมีผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตจำนวนมาก เมกาทรอนได้เรียนรู้ถึงการทำงานร่วมกับบัมเบิลบีและตระหนักถึงอุดมการณ์ในการต่อสู้เพื่อเสรีภาพที่เขาสูญเสียไป บัดนี้เมกาทรอนได้ประจักษ์แล้วว่า หากไม่รวมพลังกันสู้ พวกเขาก็จะต้องเสียไซเบอร์ทรอนไปตลอดกาลพอคิดได้เช่นนั้นก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น เมื่อเมโทเพกไททันขนาดยักษ์ได้วาร์ปมาประจันหน้ากับเนโคไททันกลางเมืองไออาคอนพร้อมกับลูกเรือจากยานลอสไลท์ที่เข้าทำการปลุกเมโทเพกก็ได้ถูกวาร์ปตามมาด้วยทำให้ฝ่ายไซเบอร์ทรอนได้รับกองกำลังเสริม และเมโทเพกก็สามารถพลิกสถานการณ์เอาชนะเนโคไททันลงได้ ด้านออปติมัสพรามที่เผชิญหน้ากับโนวาพามในเดดยูนิเวิร์สก็สามารถจัดการกำจัดโนวาพามลงได้เช่นกัน แต่แล้วกองทัพชาวแอมโมไนท์ที่เป็นลูกสมุนของ Shockwave กว่าหลายล้านชีวิตก็ได้ถูกวาร์ปมายังไซเบอร์ทรอนปกคลุมท้องฟ้าให้เต็มไปด้วยความมืดมิด ทั้งออโตบอทและดีเซปติคอนต่างผนึกกำลังรวมกันปกป้องไซเบอร์ทรอนไว้ดีวัสเตเตอร์ได้รวมร่างเข้าต่อสู้กับมอนสตัคเตอร์ คอมไบเนอร์ของฝั่ง Shockwave เมกาทรอน บัมเบิลบี สตาร์สครีม ซาวเวฟ อัลต้าแมกนัสและคนอื่นๆ ได้รวมทีมไปยังคริสตัลซิตี้เพื่อหยุด Shockwave ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เกิดเป็นหนึ่งในมหาศึกใหญ่ที่สุดของไซเบอร์ทรอนขึ้นมา การตายของโนวาพามได้เปิดทางให้กับ Shockwave ในการหักหลังกาวาทอน เขาได้ติดตั้งเครื่องย้อนเวลาที่ดูดพลังงานทั้งหมดมาจากเดดยูนิเวิร์สเข้ากับร่างกายของเขาทำให้เขามีพลังมากพอที่จะทำการผนวกพลังของแร่ที่เขาวิจัยมานานหลายปีทำลายความเป็นจริงทั้งหมดแล้วสร้างหลุมดำขึ้นมา และมอบพลังที่มากพอจะทำให้ดาวไซเบอร์ทรอนคงอยู่ในหลุมดำอันว่างเปล่าไปชั่วนิจนิรันดร์ทั้งหมดนั่นจะเป็นไปตามคำทำนายดาร์คไซเบอร์ทรอนคำทำนายวันสิ้นโลกที่มีมาแต่โบราณตามที่ Shockwave วางแผนเอาไว้หากแต่การรับพลังจำนวนมากนั้นก็ต้องแลกกับการไม่ไขว้เขวหรือรู้สึกใดๆทั้งสิ้นมิฉะนั้นคนที่จะโดนเล่นงานจะเป็นตัวของ Shockwave แทนซึ่งการที่เขาเคยโดน Shadow Play มาก่อนก็ได้ช่วยให้ Shockwave สามารถประคองตนเองให้รอดจากผลของการติดตั้งเครื่องย้อนเวลาได้ แต่แล้วแผนการของเขาก็ถูกขัดขวางด้วยการมาของเมกาทรอนที่ร่วมมือกับออปติมัสพรามที่วาร์ปกลับมาจากเดดยูนิเวิร์ส Shockwave ได้ทำการยิงสังหารบับเบิลบีทิ้ง การตายของบับเบิลบีได้สร้างแรงผลักดันให้กับเมกาทรอนทรราชเฒ่าที่เพลี่ยงพล้ำกับสงครามมานาน ได้ตัดสินใจสานต่อปณิธานดั้งเดิมของตนเอง โดยหยิบตาออโตบอทของบับเบิลบีมาประทับบนอกพร้อมประกาศย้ายข้างมาอยู่กับฝ่ายออโตบอทความประหลาดใจต่อเมกาทรอนที่ Shockwave ได้เห็นทำให้เขาไขว้เขวและเจ็บปวดต่อภาพในอดีตที่กำลังเล่นงานสมองเขาทันทีเมกาทรอนทำเพื่อที่เขากับออปติมัสจะได้ช่วยให้ Shockwave หลุดพ้นจากความเจ็บปวดนี้ และตระหนักรู้ว่าเขาเคยเป็นใครมาก่อน ก่อนที่ออปติมัสกับเมกาทรอนจะลั่นไกไปที่ Shockwave แรงระเบิดจากการเหนี่ยวไกได้ทำให้ Shockwave ถูกดูดเข้าไปในหลุมดำและหายสาบสูญไปตลอดกาลอันเป็นการปิดฉากเหตุการณ์ดาร์คไซเบอร์ทรอนและแล้วไซเบอร์ทรอนก็ได้เข้าสู่ยุคสมัยใหม่ สตาร์สกรีมได้ดำรงตำแหน่งผู้ปกครองไซเบอร์ทรอน ออปติมัสกับพวกของเขาเดินทางกลับไปยังโลกมนุษย์อีกครั้ง และเมกาทรอนที่เลือกจะไถ่บาปในฐานะออโตบอทก็ได้เดินทางร่วมกับยานลอสไลท์และสำหรับ Shockwave แรงระเบิดได้ก่อให้เกิดหลุมดำขึ้น ดูดเขาเข้าไป พาเขาเดินทางข้ามกาลเวลากลับไปยังไซเบอร์ทรอนยุคโบราณ ครั้งที่ไซเบอร์ทรอนยังแยกตนเป็นเผ่าต่างๆ Shockwave ได้พบกับหุ่นยนต์ที่เป็นผู้เลี้ยงสัตว์คนหนึ่งที่มีปีกเหมือนนก ร่างกายเหมือนเซนทอร์หุ่นตัวนั้นได้แนะนำตัวว่าเขาชื่อโอลิก Shockwave จึงรู้ว่าหุ่นตนนั้นคือโอลิกหนึ่งใน Thirteen เหล่า Prime กำเนิดทั้ง 13 ตามบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์ แต่ก็ยังไม่ใช่โอลิกที่เป็น Prime ตามที่เรารู้จักกัน ตอนนี้หุ่นตนนี้เป็นเพียงแค่หุ่นผู้พเนจรที่คอยเป็นผู้เลี้ยงสัตว์คนหนึ่งบนไซเบอร์ทรอนเท่านั้น Shockwave ไม่รอช้า เขายิงสังหารหุ่นที่เหมือนกับโอลิกพรามตนนั้นทิ้ง และสวมเกราะของหุ่นตนนั้น พร้อมเรียกตนเองว่าโอลิกพรามและได้แต่งตั้งหุ่นต่ำต้อยตัวหนึ่งฝึกฝนให้เขากลายเป็นยอดนักรบที่มีชื่อว่าเมกาทรนัส Shockwave ได้เริ่มสร้างตำแหน่ง Prime ขึ้น และมอบตำแหน่งนี้ให้กับผู้นำเผ่าต่างๆ เขาดำเนินการสร้างประวัติศาสตร์ไซเบอร์ทรอนตามตำราที่เคยร่ำเรียนมา เริ่มจากแต่งตั้งตนเองเป็นโอลิกพรามรวบรวมเผ่าไซเบอร์ทรอนต่างๆ ทั้ง 13 ให้รวมเป็นหนึ่ง แล้วเรียกกลุ่มเหล่านั้นว่าเทอร์ทีนกลุ่ม Prime รุ่นแรกผู้เปี่ยมด้วยพลังวิเศษและบารมี ตามที่มีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ หากแต่แท้จริงแล้ว Prime เหล่านั้นก็เป็นเพียงแค่หุ่นยนต์ธรรมดาธรรมดาที่ถูก Shockwave หลอกให้เข้ามาร่วมในตำแหน่งสูงสุดที่เรียกว่า Prime เท่านั้น Shockwave ได้สร้างสัญลักษณ์ออโตบอทขึ้นมา เพื่อแสดงถึงสัญลักษณ์แห่งพันธมิตรในการสร้างอาณาจักรไซเบอร์ทรอนขึ้นมาใหม่ พร้อมยังเขียนคำทำนายดาร์คไซเบอร์ทรอนขึ้นมา อีกทั้งอำนาจของเขาในฐานะโอลิกพรามที่ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ว่าเขาคือ Shockwave ได้ทำให้เขามีอำนาจสูงสุดในการนำเผ่าทรานส์ฟอร์เมอร์กึ่งอสูรอย่างพวกบีทวอร์ให้มาเป็นข้ารับใช้ของเขา ทั้ง Shockwave ยังเริ่มล่าอาณานิคมตามดวงดาวต่างๆ เพื่อให้เป็นดาวใต้อาณัติของเหล่า Prime หากแต่ดาวดวงแรกที่ Shockwave เริ่มทำการลุกรานก็ได้ปฏิเสธเขา เมื่อนักวิทยาศาสตร์จากดาวอันทิล่าที่ถูกลุกรานได้ดำเนินการเปิดใช้งานอาวุธล้างโลกที่ทำลายทุกชีวิตบนดาวอันทิล่าทิ้ง และเปลี่ยนดาวอันทิล่าให้กลายเป็นอสุรกายที่รอวันชำระแค้นที่มีชื่อว่ายูนิคอร์น Shockwave ได้นำวัตถุที่เรียกว่าเครื่องรางหนึ่งในอาวุธที่สามารถสังหารยูนิคอร์นที่ชาวอันทิล่าสร้างขึ้นมาไปซ่อนไว้เพื่อที่สักวัน Shockwave จะได้ใช้เครื่องรางนั้นในการเรียกยูนิคอร์นมายังไซเบอร์ทรอนและให้มันกลืนกินไซเบอร์ทรอนเข้าไปและสิ้นใจตายด้วยฤทธิ์ของเครื่องรางที่เขาวางไว้ เมื่อนั้นทั้งจักรวาลจะเปิดทางสู่การสร้างอาณาจักรใหม่ให้กับ Shockwave อาณาจักรที่ไร้ซึ่งความเชื่อเรื่องโชคลาง ความรุนแรง และความอัปยศทั้งปวงที่กัดกินสังคมไซเบอร์ทรอนมาช้านาน และดาวที่ Shockwave มั่นหมายที่จะใช้เป็นที่มั่นแรกในการสร้างอาณาจักรขึ้นมา ก็คือโลกมนุษย์ หลังซ่อนเครื่องรางและเสร็จสิ้นภารกิจต่างๆ Shockwave ในคราบโอลิกพามก็ได้ออกเดินทางจากไซเบอร์ทรอนไป เขากลับมาปรากฏตัวในยุคปัจจุบันอีกครั้ง พร้อมแผนการที่ต้องการสร้างความโกลาหลให้กับสังคมไซเบอร์ทรอนที่กำลังสงบสุขด้วยดี พร้อมเผยตัวต่อออปติมัสพามว่าแท้จริงแล้วโอลิกพามที่ออปติมัสรู้จักก็คือ Shockwave พร้อมอธิบายที่มาที่ไปทั้งหมดให้ออปติมัสได้รับรู้ Shockwave ได้ต่อสู้กับไพล่าแมกนาและถูกจับกุมตัวพร้อมได้เปิดโปงแผนการสร้างประวัติศาสตร์และตำนานเทอร์ทีนจอมปลอมที่สุดท้ายแล้วพวกเทอร์ทีนก็เป็นเพียงหุ่นยนต์ธรรมดาธรรมดาเหมือนกับคนอื่นๆ หาใช่ผู้วิเศษไม่ แต่ นั่นก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของแผนการที่ Shockwave วางเอาไว้ เพราะเวลานี้ยูนิคอร์นได้ตื่นขึ้นมาแล้ว และได้เริ่มกลืนกินดวงดาวน้อยใหญ่ต่างๆ รวมถึงไซเบอร์ทรอนตามแผนการที่ Shockwave ได้คำนวณเอาไว้ Shockwave ได้เปิดใช้งานระบบวาร์ปเพื่อพาตัวเองหนีมายังโลกมนุษย์ แล้วนำกองทัพแม็กซิมัลไพร่พลที่ติดตามเขามาตั้งแต่สมัยเป็นโอลิกพามในการยึดครองโลก หากแต่พวกออปติมัสและชาวไซเบอร์ทรอนบางส่วนก็ได้วาร์ปตามเขามาด้วยพร้อมกับเครื่องรางที่พวกออปติมัสนำมาที่โลกมนุษย์ด้วยเช่นกัน มันควรจะเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ พวกออปติมัสควรตายไปพร้อมกับไซเบอร์ทรอนที่ถูกยูนิคอร์นทำลายทิ้ง หากแต่มีเพียงดาวไซเบอร์ทรอนเท่านั้นที่ถูกทำลาย ออปติมัสกับพรรคพวกบางส่วนสามารถหนีรอดมาได้ พร้อมเครื่องรางที่จะนำยูนิคอร์นมาที่โลกมนุษย์ Shockwave จึงเริ่มปฏิบัติการชิงเครื่องรางกลับคืนมา แต่เขาก็โดนบัตเจียนลูกน้องของเขาและเหล่าสมุนแม็กซิมัลหักหลัง แล้วหันไปรับใช้ยูนิคอร์นแทน อุบัติเป็นสงครามปกป้องโลกที่กลุ่มไซเบอร์ทรอนกลุ่มสุดท้าย ต้องผนึกกำลังร่วมกับกองกำลังมนุษย์อย่าง G.I. Joe ไมโครนอต คอปบ้า และพันธมิตรจากดาวดวงอื่นอย่างลอมสเปซไนท์และพวกเอเลี่ยนไดเวทในการต่อสู้กับกองทัพแม็กซิมัลที่ลุกรานโลก ขณะที่ออปติมัสจะนำกำลังขึ้นไปบนอวกาศพร้อมเครื่องรางในการเดินทางเข้าสู่ใจกลางของยูนิคอร์นเพื่อสังหารยูนิคอร์นทิ้ง Shockwave ที่ถูกลูกน้องหักหลังได้ถูกจับกุมตัวโดยพาว และได้ทำการแยกส่วนของ Shockwave ออกหลังจากจบศึกของยูนิคอร์นผลลัพธ์ของมหาศึกใหญ่ครั้งสุดท้ายในจักรวาล IDW 2005 ได้จบลงด้วยการสละชีวิตของออปติมัสพามที่ใช้เครื่องรางฆ่ายูนิคอร์นได้สำเร็จเพราะผู้กล้าอีกมากมายที่ได้สละชีวิตในศึกครั้งนี้ เพื่อปกป้องโลกและเปิดทางสู่อนาคตให้กับออปติมัสในการกำจัดยูนิคอร์นบัดนี้โลกได้กลายเป็นบ้านใหม่ของชาวไซเบอร์ทรอนส่วนน้อยที่รอดชีวิตมาได้ และได้แสดงถึงพลังในการรวมใจเป็นหนึ่งเดียวของทุกเผ่าพันธุ์ในการเอาชนะความชั่วร้าย เป็นอันปิดฉากตำนานของ comic IDW 2005 และเรื่องราวของ Shockwave ในจักรวาลนี้ลงอย่างสมบูรณ์ บางทีถ้าหาก Shockwave ไม่ถูกชาโดว์เพย์และสังคมไซเบอร์ทรอนเต็มไปด้วยความเจริญไม่เกิดความเสื่อมทราม การแบ่งแยกชนชั้นทางสังคม Shockwave ก็อาจจะมีชีวิตในฐานะนักการเมืองแสนดีคนหนึ่งที่ได้ร่วมช่วยเหลือไซเบอร์ทรอนและไม่ได้กลายเป็นปีศาจร้ายที่วางแผนทำลายความเป็นจริงของจักรวาลและสร้างประวัติศาสตร์ไซเบอร์ทรอนขึ้นมาก็เป็นได้ ของเล่นของ Shockwave ฉบับ comic IDW 2005 ได้ถูกจำหน่ายในลาย Legacy Evolution ในเซต Humble Origin ที่มาพร้อมกับ Shockwave ในร่างวุฒิสภา ที่ใช้โมของของเล่นของพวกซีเกอร์มาดัดแปลงขายคู่ร่วมกับ Orion Pax ในร่างเสมียนเอกสาร สิ่งที่ต้องรู้หลังจากได้ฟังเรื่องราวของ Shockwave ในจักรวาล IDW 2005 ไปแล้ว แม้ใน comic Shockwave จะถูกทำพิธีเอ็มพูราต้ากับ Shadow Play แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า Shockwave ในจักรวาลอื่นก็โดนกระทำแบบเดียวกันเสมอไป อันที่จริงแล้ว พิธีเอ็มพูราต้าที่เป็นการลงโทษโดยการเปลี่ยนหัวเป็นโมโนอายนั้น ปัจจุบันยังปรากฏใช้แค่ในสื่อของ comic ของจักรวาล IDW 2005 Beast Wars Uprising และ comic Transformers Shattered Glass ของฝั่ง IDW เท่านั้น แม้ Shockwave ในสื่ออื่นๆ จะไม่ได้มีต้นกำเนิดเช่นเดียวกับ Shockwave ในจักรวาล comic IDW 2005 แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า Shockwave แต่ละตัวจะด้อยกว่ากันเลย ในบางสื่อแสดงให้เห็นว่า Shockwave เป็นวายร้ายผู้น่ากลัว บ้างก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้อำมหิต บ้างก็เป็นข้ารับใช้ผู้ซื่อสัตย์ต่อเมกาทรอน และบางครั้งก็ยังแสดงให้เห็นว่า Shockwave ในบางจักรวาลสามารถแสดงความรู้สึกเช่นมนุษย์ได้ เหมือนกับใน comic Skybound ที่มีการแสดงความรู้สึกชัดเจนกว่าสื่ออื่นที่ผ่านมา และนั่นเองก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Shockwave ในจักรวาล comic IDW 2005 คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่มีการเริ่มเล่าเรื่องราวของตัวละครจาก comic IDW หากมีผิดพลาดตกหล่นหรือสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้น ก็ติดตามกันได้ในเร็วๆนี้สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ